สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวศรีให้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ได้เมนูทีเด็ดพี่น้อง ปลาหมึกยัดใส่นึ่งมะนาวอู้ย ตัวใหญ่ๆพี่น้องอืม เป็นตาแซ่บพี่น้องน้ำลายแตกแล้ว <laughs> ก็ฝากหน่อยนะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแรงใจบ่าวศรีนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจบ่าวศรีตลอดมาก็สวัสดีคนที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ บ่มีหยังมาฝากมาต้อนครับพี่น้องมีแต่แนวกินแซ่บๆมากินให้พี่น้องมึง นี่ น้ำราดอู้ย ได้มาสี่ตัวพี่น้องตัวบักใหญ่เลย นี่ เอา เอาตัวใหญ่ก่อน นี่ อู้เบิ่งเถอะ นี่ เอาหมูสับกับวุ้นเส้นพี่น้อง ยัดข้างในพี่น้องเน้นๆเลย อู้เน้นครับพี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องคำแรกแหกมัน อืม อืม เอาพี่น้อง นัวดีครับ อืม เอาครับ เอาอยู่ซะ นี่ มาทำยังไง อืม เอาพี่น้องแซ่บแห้ง บ่าวศรีมักใส่เครื่องสามเกลอพี่น้องใส่พริกไทย ใส่อ่าผักชี ใส่กระเทียม ปลาแซ่บ อืม นี่ยังไม่คัดหนอนเลย น้ำหลุด อืม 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 นี่แหละพี่น้อง อ๋อเป็นไข่เดียว หรือมีความ สมๆเผ็ดๆนัวๆน้ำราดพี่น้อง อืม อืม ปลาแล้ว ปลาหมึกกล้วยแบบเน้นๆนะพี่น้อง อืม อืม หมูสับเน้นๆ อืม อืม ก็มาปูพริกเนาะ ป๊าด โอ้โห อืม เรื่องแรกเลยพี่น้องบ่าวศรีกิน หมึกยัดใส่นึ่งมะนาว เดี๋ยวไปเห็นในแอป แอปตัวที่ เป็นตาแซ่บ ไปตลาดเลยพี่น้อง จัดเลย อืม เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน นี่ นี่มีหนวดพร้อม เนาะ อืม อืม กรุบๆ ดีแฮงบ่ กับน้ำมา อืม โอ้ <coughs> แต่นี่บ่าวศรีบ่ได้ลอกหนังหรอกเนาะ บ่ได้ลอกหนังหมึกกล้วย แม่นแฮงเนาะ เออ บีบ โอ้โห ทีเด็ด น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ หมึกยัดไส้ หมึกยัดไส้นึ่งมะนาว อืม อืม ใส่หมูเน้นๆ ใส่วุ้นเส้นเน้นๆ นี่แซ่บ แล้วก็หมักให้มันนัวๆ หน่อย อืม ไป เครื่องสามเกลอนี่หอมเนาะ เฮ็ดกินหยังก็แซ่บ มันหอม คือเป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้ เครื่องสามเกลอนี่ ป๊าดโธ่ <coughs> พี่น้องอย่ากินหลายเด้อพี่น้อง สิอิ่ม โอ้โห อืม บ่าวศรีว่ากินได้หลายพี่น้อง ตัวที่สามมันแน่นแล้ว คือเครื่องข้างใน ข้างในปลาหมึกอะมันแน่นแฮงเนาะ ไม่กินปลาหมึกสามตัวอยู่เนี่ย ถ้ากินปลาหมึกหกตัว เพราะว่าเครื่องมันแน่นครับ แต่หมูมันบ่าวศรีซื้อมาเกือบครึ่งโล เนียนดีครับ อ๋อถูกนี่ น้ำรัด อ๋อ อืม ถ้าตัวนี้กินเนียนแห้งไม่ใช่เนียนดี นี่บ่าวศรีสื่อมันแบบ เลือกเอา <coughs> โอ้ ลงหูคอหนองมาพริก เขาอยากกินน้ำหน่อยได้แบบ โอ้โห ว้าวสองเดี๋ยวเรียกกันมันนี่ เมนูนี่ ที่เด็ดครับสุดยอด ตัวเสียบพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งได้อพี่น้อง หมึกยัดใส่นึ่งมะนาว กะคนในที่เบิ่งคลิปบ่าวศรีจนจบแล้วบ่ทันได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจบ่าวศรีนะครับ วันนี้บ่าวศรีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ